อู้อู้อาอู้อูโออา อูอูโอนี่เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่น้องๆ request มานะคะ คำสั้นๆ ที่ไม่มีคำแปล ไม่มีความหมาย แต่ต้องใส่ voice acting สื่ออารมณ์ให้ได้อย่างชัดเจน นั่นคือคำในกลุ่มอุทานค่ะ คำอุทานส่วนใหญ่เป็นคำเดียวหรือพยางค์เดียว และคำอุทานส่วนใหญ่ไม่มีคำแปล บางคำอาจจะมีก็ได้นะคะ เจอคำอุทานแรกๆ ไม่กล้าพากย์ไม่กล้าออกเสียง เหตุผลเดียวเลยคืออาย กลัวว่าจะออกเสียงไม่ดี เก้ๆกังๆ ถ้าจะเปรียบเทียบพูดคำเดียวเดียวๆ อยู่ๆก็อุทานออกมาเลย เฮ้ย อู้อะ โอ้ อ้าว กับคำอุทานที่มันปนอยู่ในประโยค ไม่กล้าตอบนะคะว่าอะไรยากหรือง่ายกว่า สิ่งหนึ่งที่ CLaire จะบอกนะคะ อย่าคาดหวังว่าเสียงในคำอุทานของเราจะต้องเหมือนคนอื่น หรือเหมือนกับไอดอลนักพากย์บางคนที่เราชอบ เราอาจจะชอบชื่นชมก็ออกเสียงอุทานได้โดนแบบกระแทกทุกอารมณ์นะคะ ถ้าเราพยายามเลียนแบบเสียงคำอุทาน ก็เหมือนเรากำลังพยายามพากย์เสียงให้เหมือนคนอื่น นี่คือสิ่งที่ CLaire ย้ำเสมอนะคะว่าการพากย์เสียงยิ่งพยายามเลียนแบบ เราก็จะยิ่งค้นหาเสียงที่โดดเด่นของเราไม่เจอค่ะ การใช้เสียงในคำอุทานก็เช่นกัน ฝึกอย่างจริงจังเริ่มจากน้ำเสียงที่เรามีอยู่ สำเนียงการพูดที่เราเป็นอยู่จะถึงจุดหมายและค้นหาเสียงอุทานของเราที่ดีที่สุดได้เร็วกว่า ที่ต้องอธิบายยืดยาวแบบนี้นะคะ เพราะมีน้องๆอัดเสียงแล้วก็ส่งมาให้แพรฟังเสียงผมแบบนี้ได้ไหมเสียงหนูแบบนี้ได้ไหมพี่ CLaire จะตอบเหมือนกันหมดเลยค่ะ ได้ เพราะเป็นเสียงคุณไงนะและก็จะให้เทคนิคกลับไปค่ะ ถ้าอยากได้อารมณ์ชัดกว่านี้ ถ้าอยากฝึก acting ในคำอุทาน สื่ออารมณ์ได้มากกว่านี้ ก็ให้ตั้งระดับการสื่ออารมณ์เอาไว้ค่ะ 3-4 ระดับ ลองย้อนกลับไปดูหลาย ๆ คลิปนะคะ มักจะแนะนำว่าการฝึก voice acting ของเรา ให้ตั้งระดับของ acting ไว้เสมอ สื่ออารมณ์ชัดระดับ 1 2 3 4 CLaire จะให้เวิร์กช็อปคำที่เป็นสระต่างกันนะ สระอา สระอุ สระอู และสระโอ หมายความว่ายิ่งเราออกเสียงสระพวกนี้นะคะ ชัดมากแค่ไหน มีส่วนช่วยให้การสื่ออารมณ์ของเราชัดมากขึ้นเท่านั้นนะคะ อู้ ฝึกสื่ออารมณ์ระดับที่ 1 อู้ อารมณ์ดีชอบ อู้ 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 รับไม่ได้ ต่อต้าน เบื่อ อู้ อู้ ไม่เห็นด้วย ไม่เอา อู้ อู้ คิดได้ไง เอ้ย เฮ้ย ระดับที่ 1 เรียกทักทายคนก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนไปไหน เอ้ย พูดเล่นเปล่า เอ้ย จริงเปล่า เอ้ย คนนั้นใคร เสียงระดับนี้ใช้ทักทายก็ได้ หยอกเล่นก็ได้ แย่กระแสะก็ได้นะคะ ระดับ 2 ค่ะ ทักท้วงบ้างนะคะ เฮ้ย เฮ้ย จะดีเหรอ เฮ้ย ไม่เอา เฮ้ย เอาไว้ก่อน เฮ้ย ก็ดีแล้วไง เฮ้ย อย่างนี้ก็อร่อยนะ เฮ้ย รสชาติไม่ได้เรื่องเลย สังเกตนะคะคำว่า เอ้ย เฮ้ย จะมีทั้งในประโยคเชิงบวกและเชิงลบ voice acting ก็ต้องแตกต่างกัน โอ้ ก็มักจะเจอมีอยู่ในประโยคในเชิงบวกและลบด้วยเช่นกันนะคะ โอ้ สวย โอ้ น่ากิน ในประโยคนี้ถ้ามันน่ากินมากขึ้น เสียงโอ้ก็ต้องไม่เหมือนเดิมนะคะ โอ้ น่ากิน โอ้ น่ากิน อ่ะ ถ้าระดับ 3 น้องๆทำได้ไหม โอ้ น่ากิน โอ้ น่ากิน ถ้าอยู่ในประโยคแบบไม่ปลื้มหรือเชิงลบออกเสียงไงคะ โอ้ นี่ฝีมือคุณเหรอ โอ้ ไปแก้มาใหม่ได้ไหม โอ้ ยังใช้ไม่ได้ โอ้ มันยังใช้ไม่ได้ โอ้ พอแล้ว โอ้ พอสักทีเหอะ แต่ในการฝึกจริงๆ น้องๆสามารถฝึกคำเดี่ยวๆ โดยที่ไม่มีประโยคก็ได้นะคะเรามาฝึกกันดูไหม อ่า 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 ไม้โท ไม้ตรี เสียงต่างกันนิดเดียวก็สื่ออารมณ์ต่างกันได้ด้วยนะคะ เสียงท้ายๆจะมีสูงต่ำที่ต่างกันด้วย ฟังอีกรอบไหมคะ อ่า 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 มันจะช่วยให้เราสื่ออารมณ์ได้ต่างกัน อู้ อู้ อ้า อู้ อู โอ เซตสุดท้ายนี้สื่ออารมณ์มีความสุขนะ อู้ อา อู โอ อา อู อู โอ ลองฝึกตามนี้ก่อนนะคะ หวังว่าจะเจอวิธีการฝึกอัดเสียงส่งมาให้พี่ Claire ฟังได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาคอมเมนต์แล้วก็มาช่วยกันให้น้องๆออกเสียงอุทานได้อย่างสนุกมั่นใจไม่อายเหมือนที่พี่ Claire เคยอายนะ ฝากไว้ท้ายคลิปนะคะคำอุทานเราไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แค่สื่ออารมณ์ได้ก็ดีที่สุดแล้วคำอุทานถึงจะสื่ออารมณ์ในชั่ววินาทีก็จริง แต่ก็เป็นการโชว์ทักษะของเราเหมือนกัน ดังนั้นเป็นเรื่องที่ต้องฝึกนะคะ สุดท้ายค่ะ ทุกครั้งที่เจอคำอุทานไม่ต้องอายค่ะ ออกเสียงไปเลย ถ้าไม่อายและมั่นใจเสียงของเราก็จะฟังเป็นธรรมชาติและดีขึ้นเรื่อยๆ